นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นแบบ Toy Story นั่นเอง ซึ่ง เอ่อ ใครที่เพิ่งมาดูคลิปผมใหม่อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อจะไม่พลาดที่ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้เริ่มกันเลยอืมอันนี้เขาให้ทำอะไร โอ้โหเพลงก็เออผมก็ ต้องต่อไปนี้ไปที่ อ่าน ใครอ่านออกก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ โอเค เราเป็นไหนอุ้ยนี่ในตัวละครทุกคนเห็นไหมแต่เราต้องพูดอันนี้ก่อนนะ นี่ โอ้ อะไรเนี่ย นี่ต่อไป โอ้อีกแล้วต้องตอบอันนี้ไปก่อน โอเค อีกแล้วตอบโอ้อุ้ยเราเป็นตัวพระเอกก่อน นี่คือตัวพระเอกนะครับโอ้โหแหลกมาก และนี่ถือว่าแหลก นี่ตัวพระเอก เห็นไหม เอ คลิปนี้ผมก็ไม่ตัดคลิปนะครับโอ้โหอันนี้คืออะไรอ่ะที่มัน เออปกติอันนี้มีปีกไหมอันนี้ไม่มีปีกส่วนอันนี้มีปีก อืมไอตัวนี้มันมีนักบินอวกาศนะมันอุ้ยอันนี้กระโดดสูงด้วย โอ้อันนี้อืม เออไอตัวละครเนี่ยเห็นไหมเออคือมันมีเครื่องบินด้วยนะครับที่มันเป็นจรวดอะแต่สั่งน้ำมันพังแล้ว มันมีตัวหาด้วย คือเราเป็นของเล่นตัวเตี้ยมีชีวิตในรถวู้ค่ะอุ้ยรถมีชีวิตอุ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย ขับยากสมัติรถอ่ะอือหือ ใครเคยขับรถเออมันขับยากมาก ตรงก็ต้องขับนิ่งๆเลย อย่าตกนะอย่าตกโอ๊ยโอ๊ยเกือบตกทุกคนเห็นมันไหม นี่ มาตัดคลิปให้ดูเลย อุ้ยไม่ตัดคลิปดีกว่า เสียงเหมือนโอ้ยขังอีกแล้ว เฮ้อ ขอตัดคลิปหน่อยนะอนุญาต ยังสวย เราน่าจะเป็นไดโนเสาร์ดีกว่า พอมันสนุกไง นี่ อืม สวัสดีพวก สวัสดีพวก ยังไงต่อ พวกหน่อย เออฉันก็คงไม่เก่งเท่านะ โอ้อะไรเนี่ย อืมอย่าทำหน้าเป็นหน้าที่พวก ฉันไม่ชอบนะ โอเคดูเหมือนว่าเขาจะ